ครับ เดี๋ยวจะพามาดูทุเรียนต้นมูหมอนทองต้นนี้นะครับ ต้นเล็กนิดเดียวนะครับ นางออกดอกนะครับ ไม่แข็งแรงแถม จะมาออกดอกอีกนะครับ ตอนนี้กำลังฟื้นตัวได้ก็แตกยอดใหม่นะครับ ใบเขาจะเล็กๆ เพราะว่าทุเรียนเขาไม่สมบูรณ์นะครับ แต่เขาออกดอก มีดอกด้วยนะครับ เนี่ย มีสองกิ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมแตกออกมาแขวนสักลูกเลยนะครับ เขาออกเองนะครับ เราไม่ได้บังคับเขาเขาออกเองเขาก็ต้องเลี้ยงลูกได้เองนะครับ ปีที่แล้วก็ต้นเล็กแบบนี้แหละครับ ได้3ลูก ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาออกเองนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ ออกไม่เสมอนะครับออกกระปิดกระปอยนะครับดอกนะครับ บางกิ่งก็ไม่ออกนะครับเนี่ยอย่างกิ่งนี้ก็ออกปลายกิ่งนะครับ กิ่งนี้ก็ออกไม่สม่ำเสมอนะครับ ดูนะครับ มีหลายรุ่นมากเกินไปนะครับ รุ่นนี้ก็จนใหญ่แล้วเนี่ย แล้วโอ้ปีนี้นะครับ ดอกทุเรียนไม่เสมอนะครับ ดอกใหญ่ก็มีดอกเล็กก็มีไม่แน่นะครับ เราจะเอารุ่นเดียวนะครับ เราอาจจะ รูดทิ้งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ เต็มดอกเต็มเลยนะครับ สำหรับต้นนี้ดอกมามากนะครับ มาเกินอัตรานะครับ ตอนนี้ก็ยอดก็เริ่มปีๆออกมาไปปลายยอดนะบางกิ่งนะครับ แต่ก็ยังมาไม่มากนะครับ แต่ก็มีสัญญาณที่เห็น ยอดแตกออกมาแล้วนะครับ ช่วงนี้เราต้องการยอดมาใหม่นะครับ เพื่อจะ ให้ทันเวลานะครับดูนะครับ ดอกเต็มเลยนะครับ แต่โอ้ยหลายรุ่นนะครับ หลายรุ่นมากนะครับก็ต้อง เลือกรุ่นใดรุ่นหนึ่งหรือสองรุ่นนะไม่เกินสองรุ่นครับ เราก็ต้อง ตัดใจ รูดทิ้งนะครับ ดูครับเต็มเลยนะครับ กิ่งเดียวก็ยังเห็นหลายรุ่นเลยครับ ดูเนี่ย หนึ่งรุ่น หนึ่งรุ่นแล้วครับ สองรุ่น สองรุ่นแล้ว สามรุ่นนะครับ มีตั้งสามรุ่นนะครับสี่รุ่นนู่นเลยครับ เนี่ยเพิ่งออกมานิดๆเนี่ยเอาออกเลยนี่เอาออกเลย เนี่ยดอกเยอะเกินครับ ไม่ค่อยชอบนะครับ เพราะว่า ถ้าดอกเยอะถ้าเป็นรุ่นเดียวมันง่ายอยู่นะครับ แต่ดอกเยอะคนละรุ่นนะครับ เราก็จะรูดออกนะครับ แต่ตอนนี้เรารอให้เขาพัฒนาก่อนบางดอกบางช่อเขาก็จะตามเพื่อนทันนะครับ เราก็เลยยังนะครับ พอระยะหนึ่งเขาก็จะ แยกนะครับ ว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะครับ แต่ตอนนี้บางช่อเขาก็จะตามกันไปได้นะครับ ตามกันไปติดๆง่ายๆนะครับ บางทีก็พัฒนาเร็วก็มีนะครับ ออกช้าแต่พัฒนาเร็ว รอเพื่อนนะครับ อันไหนออกก่อนก็รอเพื่อนเนี่ย กิ่งนี้ออกที่หลังเขานะครับ เล็กๆเต็มเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวดูการพัฒนาของเขาถ้าไม่ทันเราก็จะรูดออกนะครับ เพราะว่าเราจะเอาไว้แค่ไม่เกิน2รุ่นครับ เนี่ยดกมากครับ ดูดอกนะครับ ดอกดกมากนะเป็นเพราะพันธุ์หรือเป็นเพราะต้นนะครับ บางต้นไม่ได้ดอกนะครับ ดอกก็ดอกน้อยนะครับ ก็สงสัยจะเป็นเพราะพันธุกรรม ตอนเขาเอากิ่งพันธุ์มา ยอดมาเสียบนะครับ ดูนะครับ ดกจริงๆนะครับต้นนี้ถ้าได้อย่างนี้คือดอกพอต้นนะครับ แต่ถ้าดอกไม่พอต้นก็ บางกิ่งไม่ได้นะครับ บางกิ่งไม่ออกนะครับ เป็นบางต้นจริงๆนะครับ ผมสังเกตดู3 ปีแล้วนะครับ ต้นไหนออกดอกน้อยเขาก็ออกปีละนิดละหน่อยนะครับ3 ปีก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ต้นไหนออกเยอะ ปีหลังมาเขาก็ออกเหมือนเดิมนะครับ เยอะเหมือนเดิมนะครับ เป็นเพราะกิ่งพันธุ์นะครับ